สวัสดีค่ะลัคนาราศีเมษนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงให้คนลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ ก็เน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องของดวงดาวและก็ไพ่ยิปซีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดไพ่ยิปซีกันก่อน และก็เราจะมาดูเรื่องของดวงดาวที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันดับแรกเราขอเปิดไพ่ให้คนลัคนาราศีเมษกันก่อนเลยนะคะ สำหรับไพ่ของคนลัคนาราศีเมษก็เปิดออกมาแล้วนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ จริงๆสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าความรู้สึกของเรามันรู้สึกอึดอัดเป็นทุกข์นะคะ และก็มีเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของความคิด หรือว่า มีเรื่องของ ความคิดบางอย่างนะคะ ที่มันเรียกว่าสับสนในตัวเองนะคะ ทำไมถึงรู้สึกเช่นนั้นนะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของดาวประจำตัว ซึ่งดาวอังคารนั้นนะคะ เป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ถูกเล็งโดยดาวเสาร์นะคะ เมื่อเสาร์เล็งแล้วก็ปุ๊บแหละนะคะ คิดมากคิดเยอะค่ะนะคะ คิดมากคิดเยอะเป็นทุกข์นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดของเราเอง แต่สิ่งต่างๆรอบตัวนั้นล้วนเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นทิศทางที่ดีหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมษ เพราะค่อนข้างที่จะ รับภาระเยอะ ทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำนะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ และก็เรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ กำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ สำหรับคนลัคนาเมษนะคะ คนลัคนาเมษนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นช่วงที่ชีวิตจะเปลี่ยนผ่านหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมันก็จะมีความติดขัดความเลทความล่าช้าอะไรหลายอย่างนะทุกคน เพราะว่า ในช่วง 2-3 เดือนเนี่ยมันจะมีดาวเดินถอยหลังหลายดวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ ดาวพุธนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ รวมทั้งดาวเสาร์ด้วยนะคะ ทุกคนก็มีเรื่องของการเดินพักเดินถอยหลังนะคะ ดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนนะคะ จะเจอกับเรื่องราวเก่าๆในอดีต คนเก่าๆในอดีตก็ได้นะคะ แฟนเก่าในอดีต คนเก่าๆในอดีต สถานที่เก่าๆในอดีต เรื่องราวเก่าๆนะคะ จะรีเทิร์นกลับมาให้คุณได้คิดทบทวน ให้คุณได้พบได้เจอ และก็ได้แก้ไขปัญหาเก่าๆนะคะ ใน 12 ลัคนาราศีเลยนะคะ แต่ต้องดูว่าแต่ละดาวแต่ละดวงนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนในภพอะไรของคุณบ้างนะคะสำหรับคน 12 ลัคนาราศีนะคะ ก็สำหรับตามดวงดาวนะคะสำหรับของคนลัคนาราศีเมษนั้นนะคะ แม่หมอมองว่าก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะพฤหัสทับลัคเนี่ยยังไงก็ดีนะคะยังไงก็ดีก็ส่งผลให้เจ้าชะตานั้นนะคะ มีโอกาส เรียกว่าประสบความสำเร็จได้สูงเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะมีโชคมีลาภจากในเรื่องของการงานนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีความทุกข์ความเครียดความวิตกกังวลนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวนั้นถูกเล็งโดยดาวเสาร์นะคะอาการเหล่านี้มันก็จะดีขึ้นหลังวันที่ 18 สิงหาคมนะคะช่วงนั้นดาวอังคารจะย้ายราศีแล้วนะคะเรียกว่าย้ายออกจากการถูกเล็ง โดยดาวเสาร์นะคะแต่พอย้ายปุ๊บก็ไปอยู่ในเรือนอรินะคะก็ยังมีอุปสรรคปัญหาแต่ไม่เป็นไรนะคะอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมานะคะมันจะทำให้คุณเรียกว่า มีความแข็งแกร่งขึ้นมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขึ้นนะคะ ก็สำหรับดาวอังคารที่อยู่ในภพอริสำหรับปัสสาวะราศีแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าลัคนาราศีเมษลัคนาราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาราศีสิงห์มีดาวอังคารในภพอริเนี่ยถือเป็นอุดมเกณฑ์ ตามหลักโหราศาสตร์นะคะถึงแม้ คือมันจะผ่อนคลายกว่าเดิมแต่ว่ามันก็ยังไม่หายเหนื่อยนะทุกคนนะคะมันก็จะมีเรื่องอุปสรรคให้คุณได้แก้แต่แก้ผ่านไปแล้วดีแก้ผ่านไปแล้วมีโชคมีลาภนะสำหรับคนลัคนาเมษนะคะ ช่วง10หลังวันที่ 18 สิงหาคมนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษคุณจะค่อนข้างขยันเลยนะคะขยันบุกฟันฝ่านะคะเรียกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่แล้วก็ถือว่ามีเรื่องของการงานค่อนข้างหนักรับภาระเยอะอะไรประมาณนี้นะคะแต่มองเห็นเงินนะ มีโชคมีลาภนะคะเรื่องเงินเงินทองทองหาเงินเก่งนะคะช่วงนี้นะคะแต่ก็ใช้เก่งเหมือนกันก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเหมือนกันนะคะ และก็เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงในส่วนของการงานด้วยเหมือนกันนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบการงานของคุณเหมือนกันนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหมุนเวียนไปตามกาลเวลานะคะเรื่องของการงานนะคะบ้านรถที่ดินบางคนบางท่านมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในปีหน้าปี 2567 หลังวันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสจะย้ายราศีนะคะเข้าสู่ภพกระดุมพระการเงินของดวงโลกดวงเมืองรวมทั้งดวงของคนลัคนาราศีเมษด้วยนะคะปีหน้า เรื่องของการเงินจะค่อนข้างดีนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินด้วยนะคะเพราะว่า มฤตยูอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะคะก็เตรียมตัวเตรียมรับมือด้วยนะคะหลังวันที่ 17 ตุลาคมนั้น ราหูก็จะย้ายเหมือนกันนะคะย้ายราศีย้ายออกจากการทับลัคนาของคุณเรียกว่าชีวิตจะมีความปลอดโปร่งมากขึ้นสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะสำหรับคนเมษนะคะ แต่ในช่วงเดือนนี้นะคะ เงินทองโชคลาภดีไหมดีนะคะ เงินทองโชคลาภดีนะคะ มีโชคมีลาภจากในส่วนของอะไร มีโชคมีลาภจากในส่วนของบุตรบริวารลูกน้องสัตว์เลี้ยงนะคะ ใครอยากถูกหวยรวยเบอร์อยากถูกลอตเตอรี่นะคะ ก็ซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าให้ คนที่อายุน้อยกว่าหยิบลอตเตอรี่ให้นะคะ หรือว่าซื้อเลขที่เกี่ยวกับลูกหลานบริวารของคุณ สัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้เหมือนกัน มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่นะคะ สำหรับคนเมษนะคะ การงานก็มีการขยับเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ใครที่ตกงานว่างงานนะคะ ให้ขยันนะ ให้ขยันจะได้งานนะคะ ทุกคน แต่งานอาจจะหนักบ้างนะคะ ก็ทำไปก่อน งานหนักแต่ได้เงินเห็นเงินนะสำหรับคนลัคนา ราศีเมษนะคะ การงานเรียกว่าจะมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ มีความคล่องตัวมากขึ้น มีอิสระเสรีมากขึ้นในการทำงานในอนาคตนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างสถานะคนโสดนะคะ สถานะคนโสดช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่า ดาวความรัก เดินถอยหลังนะคะ ดาวปัตตนิก็เดินถอยหลัง ดังนั้นก็มันมีโอกาสที่จะเจอคนเก่าๆย้อนกลับมาในอดีตหรือว่าคิดถึงเรื่องเก่าๆได้เหมือนกันนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวปัตตนิของคุณนะคะ ก็เรียกว่าเดินอยู่ใน ราศีสิงห์อยู่นะคะ เล็งกับดาวเสาร์นะคะ เดี๋ยวประมาณสัก วันที่ 27 สิงหาคมนะคะ ดาวศุกร์จะย้าย ถอยหลังนะคะ เดินถอยหลังเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เรื่องของความรักในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย มันจะค่อนข้างเป็นทุกข์นะคะ มันจะค่อนข้างเป็นทุกข์พอสมควรนะคะ เพราะว่า ดาวศุกร์ถูกเล็งด้วยดาวเสาร์นะคะ หากเป็นความรักของคนโสดแล้วก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี มีรักแล้วก็มีทุกข์ อาจจะมีเจอคนใหม่ๆเข้ามา แต่ว่า อาจจะแบบเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกทุกข์ รู้สึกเครียด รู้สึกวิตกกังวลนะคะ ทุกคนนะคะ แต่เดี๋ยวประมาณวันที่ 27 สิงหาคมนะคะ ดาวศุกร์จะถอยหลังนะคะ เข้าสู่ ราศีกรกฎนะทุกคนนะคะ ก็เรียกว่า ความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่คนเก่าๆจะ return กลับมา นะคะ มีโอกาสที่คนเก่าๆจะ return กลับมานะคะ แล้วสถานที่ที่จะไปเจอไปพบไปเจอนั้นอยู่ที่ไหนนะคะ จะเป็นที่ทำงานหรือว่าที่บ้านของคุณหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ชักนำพามาให้เจอก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ บางคนบางท่านแบบว่า ไปซื้อรถ หรือว่าไปซ่อมรถบังเอิญไปเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าไปซื้อบ้านไปทำธุรกรรมต่างๆนะคะ เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินบังเอิญว่าไปเจอกัน แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ สำหรับคนลัคนาเมษนะคะว่าดาวเดินถอยหลังไปอยู่เรือนพันธุนั่นเองนะคะ บ้านรถที่ดินนะคะ แล้วก็สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเท่าไหร่นะคะ คนมีคู่นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีปัญหาเกือบทุกลัคนาราศีนะคะ มีความอื่นๆ มีความไม่เข้าใจกันนะคะ มีความทุกข์วิตกกังวลนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็อดทนไปก่อนนะคะ อดทนไปก่อน เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆ ก็จะเริ่มดีขึ้นเมื่อดาวศุกร์เดินหน้านั่นแหละนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่มีการเจรจาพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายจะถูกเลื่อนออกไปนะคะ ก็อาจจะมีความเลทความล่าช้าบ้างนะคะ ช่วงนี้ถ้ารู้สึกเบื่อๆเซ็งๆนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษก็อาจจะแบบ ไปหาเพื่อนพูดคุยกับเพื่อนได้นะคะ เพื่อนจะเติมเต็มความสุขให้กับคุณนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นช่วงเวลาที่หลายๆลัคนาราศีก็ยังมีปัญหากันอยู่เพราะว่าดาวเดินถอยหลังเยอะนะคะ รวมทั้งดาวพุธด้วยนะคะ ก็เรื่องของเอกสารสัญญา หรือว่าการนัดหมายบางอย่างจะถูกเลื่อนถูกเลทไปนะคะ ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาในช่วงนี้ด้วยถ้าใครที่จะเซ็นเอกสารต่างๆนะคะอาจจะมีความล่าช้าความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ตรวจสอบดูดีๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ แต่ทิศทางมองว่าเป็นทิศทางไปในทางที่ดีนะคะ เพราะว่าพฤหัสก็ยังคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับเจ้าชะตาอยู่นะคะ ก็จะ ประมาณนี้สำหรับดวงของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีสติทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ